I'm a rock star, I'm a rock star. It's not hype, hype.
เยาวราชต้องลุกเป็นไฟ ปังไปทั้งโลก ซิงเกิลใหม่ของลิซ่าปล่อยแค่ ยี่สิบ นาที ยอดวิวทะลุล้าน ขึ้นเทรนด์ในเหวยปอประเทศจีน ขึ้นป้ายบิลบอร์ดไทม์สแควร์นิวยอร์ก ใครจะไปต้านระดับโลกได้ ลิซ่าส่งต่อความเป็นไทยแบบตะโกนดังๆไปเลย ว่าประเทศไทยเจ๋งแค่ไหน ฉันเป็นคนไทยแล้วไงล่ะ ประเทศฉันมันเลิศ ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ในที่ที่ฉันมา
โซเชียลในจีนเริ่มไปเผยแพร่แล้ว ต่อไปนี้เยาวราชจะไม่มีภาพนี้เป็นอันขาดเพราะคนจะแน่นแน่ๆลิซ่ากำลังจะทำให้เยาวราชลุกเป็นไฟแล้ว
ต้องกราบความเป็นมืออาชีพของทีมงานทุกคน พ่อค้าแม่ขายที่ช่วยกันปิดข่าวได้แบบมิดชิดไม่มีรั่วไหลเลย
เรื่องที่มีคนเกี่ยวข้องผมเชื่อว่าเป็นร้อยเป็นพันเก็บเป็นความลับได้ยังไง
ค่ะ
โดยก่อนจะถ่าย เอ็ม วี ทางลิซ่าก็ได้มีการประสานไปยังหน่วยงานของภาครัฐและสมาคมผู้ประกอบการค้าเยาวราช เพื่อขอปิดถนนและขอเปิดป้ายไฟร้านทิ้งไว้
เขามาติดต่อนะเขามาติดต่อแบบช่วยให้เปิดไฟให้หน่อย ปกติเราจะตั้งอัตโนมัติพอนั่นก็ปิดแล้ว แล้วเสร็จเขาก็มาขอก็เลยให้เขาไป
อีกทั้งถนนเปียกๆสะท้อนแสงที่เห็นก็ได้มีการนำรถน้ำมาฉีดให้ชุ่มฉ่ำ ลิซ่าไม่ได้ทำ เอ็ม วี แค่เพื่องานของตัวเอง แต่สิ่งที่เธอทำกำลังช่วยเศรษฐกิจไทยไปในตัว โดยพ่อค้าน้ำผลไม้ที่ได้เข้าฉากก็บอกว่ามีคนมาติดต่อให้ไปร่วมงาน แต่ก็ไม่รู้มาก่อนว่าจะเป็นลิซ่า ขนาดที่แม่ค้าขายลูกชิ้นแม้ตัวเองจะไม่ได้เข้าฉาก แต่ก็ดีใจที่รถเข็นได้ไปเข้าซีน ด้านพี่เจ้าของฮาร์เลย์คันเท่ที่ลิซ่ามาเต้นอยู่หน้ารถก็บอกเลยว่ากว่าจะมาเข้าฉากได้ก็เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยทำเอาเหนื่อยมาก แต่พอได้เห็นลิซ่าแล้วก็ใจฟูรู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในโปรเจกต์นี้จริงๆ เธอทำถึงมาก เยาวราชในกล่องที่ค่ายเก่าทำให้กับเยาวราชใน เอ็ม วี ของลิซ่าที่ทำเอง คือเยาวราชของจริงแบบตะโกนจะเซตฉากทำไมในเมื่อเราก็เอาเยาวราชมาเป็นกองถ่ายได้ อะไรที่ไม่ได้เห็นใน เคป๊อป แต่ลิซ่าทำได้
It's not hype, hype, baby, I'm a rock star.
ทุกคนที่เธอเลือกมาล้วนไม่ธรรมดาอย่างพี่คนนี้ จากหมอสู่มิสทิฟฟานี่อันดับสอง ลิซ่าคือไม่ได้เปิดโอกาสให้ประเทศไทยนะ แต่เปิดประตูให้ชุมชน แอล จี บี ที คิว พลัส ลิซ่าสร้างความ Impact ในหลายอย่างจริงๆ นอกจากเยาวราชแล้วลิซ่าก็ยังสร้างเซอร์ไพรส์โดยการไปลองเล่นเต้นที่ห้างบางลำพู สร้างความมีชีวิตชีวาให้สถานที่ที่ถูกปล่อยร้างมาอย่างยาวนานอีกครั้ง แต่ละท่าเต้นของเธอก็บอกได้คำเดียวว่าสุดเท่มากซึ่ง เอ็ม วี ของลิซ่าปล่อยออกมาในตอน เจ็ดโมงเช้าผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงปิงปองธงชัยก็ออกมาถีบจักรตัดชุดตามลิซ่าอย่างไวเร็วมาก เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนไทยของเราถ้าคิดจะทำอะไรแล้วทำถึงไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน มาลุ้นกันค่ะว่า เอ็ม วี ของลิซ่าจะไปถึง หนึ่งร้อย ล้านในวันเดียวไหมนะ ขณะที่รัฐบาลไทยก็ได้ออกมาชื่นชมลิซ่าว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนไทยใช้เยาวราชในผลงานมิวสิกวิดีโอล่าสุดแสดงออกถึงสำนึกรักบ้านเกิด ชูศักยภาพส่งเสริมการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ